ไงบ่ไยโยเ่วาม,มีความสุขออจ้ามีความสุขเะามานี่นะมีแต่ความสุขก็เ,เห็นอันอันเสียงอืน่นก็ดีใจมาใหญ่เราดีเ <c oughs> จเป็นสบาดีค่ะเอสซีค่ะเอสซีขอบคุณครับผมเสียงอื่นเข้ <c oughs> าหัวไรเมร็ดใหญ่ค่อยอันนี้ก็มาเต orde, น้นนาโปงที่นี่นะนาอันจ้า งามคะนาจะสูตรกับนี้อยงามไปอีกอยอะงามไปอีกอยู่ไายเนี่ยคนายนายกนาปวงกับนายกนาอารนาปวงกับนาอาร์มสวัสดีครับสวัสดีครับุบนาปวงกับตุบนาปวงครับพาผู้สาวน้อยมาครับพาผู้สาวน้อยมาเรื่ผู้สาวน้อยมาผู้สาวน้อยมั้ผู้สาวน้อยนอคอนเปิ้อนแหงเปิ้อนแหงตีแม่ โอ้สู้ๆครับผม <dear S 2> บุญบ้านเห่าสู้ๆครับผมตายเป็นตายเนาะนี่บัวลําบัเสือปีน้ามาไม่ปีน้ามาไม่อะดมโต้ตอแล้วยักอ์ใหกองหอดสัานับลักเมืองเมืองเลยพี่น้องนี่ล่ะเพิ่งลำบวงส่วงสั้นักเมืองนี่ล่ะกับลำบวงส่วงเจ้าพ่อกุบองกับปูไลคำมาเนาะแต่สิอกังเจ้าพ่อกุบองอีกมังหนึ่ง จะพอขุดปองพี่น้องนี่นะํำบวงสว่างสานจะพอขุดปองมังพูแข่นเจ้าพอเด้อูแข่นะผู้แยมล้างส่งต่างๆครับผมเอฟซีมาซะใด้นี้นะอันี้นนัคนมอนยงอื่จ๋าเอฟซีเจ้าก็อนวงโสพี่น้องบัคนเกนตี แกนปงจ้าเอฟวีจ้าไหนี่น้ํบ้านไหนนี่นะสทําวังแคนพุทธมนต์สีสองรักวะรติดตามอยู่ขอขอบคุณครับเมยบอครับเมยบอบอลจดแล้วอย่างปักแดงอมตองยุติ๋งเปิดเบิร์นอีแมคือตเปไปตาฮักที่แม่จะสุด หาวังแคนตำบลสีสองลักครับผมอัตดันายฮอบฮอบน้ำมากินพร้อมเนอโอ้ยกระยานมาไทยเมียงเลยบ่มีน้ำให้กินท่านเนอ้อหมาไกค่ะฮอบมาเองมันได้ขายมากอมือมาหกเจ็ดแป๊ะก็อย่าลืมไปเที่ยวงานพิจารณาน้ายนะคะครับผมแห่วันทีแป๊ะเนาะครับเนอแมนค่ะสิ่งน้องดันไซขอบคุณค่ะบันทีแป๊ะเบอร์ไปเที่ยวพิจารณาน้ำไซเด้อครับเด้อฮอบไปกับฮอบมาซะนี่แน้า คือพยอมเป็นอย่างคือพยอมครับผม่ยอมแมวันได้รวปเหมือนเ้านด่เดดไทยให้เราเดดเต็มเต็มเลยได้เต็มเต็มเลยนะโอ้ยผู้ดีแบงเลยพี่น้องผู้ดีแบงเลยยีงไม่มาแต่ไหนครับนี่นะโอ้ยจะพูดนะครับเออส่วนใหญ่คนดันใช้ชิฟูดีเนาะชิฟูดีชิฟูดีฟันก็แข็งเลย เหนื่อยไหมครับคุณแม่เหนื่อยไหมครับผมไม่เหนื่อยค่ะสู้ๆค่ะบุญบ้านเราค่ะวันที่แปดไปเที่ยวบุญตาโคนพินตาโคนนะครับเจอกันด่านทรายนะครับครับผมมาจากมาเต้ไหนครับนี่นะมาเต้บุญเลือค่ะมาเต้บุญเลือเมีไอโบประเมยค่ะมวนเนาะมวนเนาะบุญบ้านเรามวลเชิญครับผม ทัวเดียก็มาหลายเกิงเนาะมาจากตำบลไหนครับนี่นะล่องจีกทัวร์เรือค่ะพี่น้องล่องจิกกะล่องจิกกะถ่ายคลิปครับถ่ายคลิปน้องเห็นเนี่น้องเห็นมาหลายจังเนาะน้องเห็นเนาะรถถ่ายรถตู้เมื่อไหร่ครับนี่นะหารถตู้อุ้ยผมเบิ่งว่ามันหารถตู้พุ่นละลายกระรอกไหลายอีหลีเงีวตั้งแต่าุ่นตั้งแต่แยกไฟแดงกว่า ก็หอดห้าร้อยโกลห้าร้อยโกลครับน้องเงินครับผมโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบุญสัมภะก็สัมภะแนวพอดีออกไปเนาะครับเนาะพอเตอแนวดีๆวันนี้นะครับสวัสดีครับเฮ้ยพี่น้องมาเตอหางได้นี่นะตงานเงาะงานเงาะพอกันวันที่สิบแปดเด้องานเงาะเด้องานเงาะตะบนเซียวสิบแปดสิบเก้าแต่ผมไปสิบแปด้อครับเด้อสิบเก้านั้น ก็ได้ไฟเมียขึ้นเคียงเมียสิบไปปาร์ตเลยได้ไฟเด็ดสิบเปดวันที่สิบแปดสิบเก้าเจอกันงานง้อครับผม